Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกษตรกรชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดจากการทำไร่ปลูกข้าวโพดในพื้นที่ทำกิน ห้า ไร่ แล้วไม่ประสบกับความสำเร็จรายได้ไม่แน่นอน หันมาทดลองปลูกพุทราพันธุ์แหลมทองทดแทนในพื้นที่เดิม จนสามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง นับเป็นสวนแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ของอำเภอวังโป่ง จึงเดินทางไปพบกับนายวิสรุตลาโพอายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของสวนพุทราพันธุ์แหลมทองตั้งอยู่ในที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ สิบสาม บ้านสะพานสอง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเดิมทีตนเป็นชาวจังหวัดสุโขทัย แต่มาได้ภรรยาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงยึดอาชีพทำไร่เชิงเดี่ยวปลูกข้าวโพดในพื้นที่ ห้า ไร่ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร บางปีฝนแล้ง บางปีศัตรูพืชรบกวน บางปีราคาตกต่ำ ทำให้มีรายได้ที่ไม่แน่นอนและขาดทุน จึงได้ปรึกษากับคู่ชีวิตมองหาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ มาทดแทนประกอบกับทางครอบครัวบ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัยมีประสบการณ์ในการปลูกพุทราพันธุ์แหลมทองเป็นอาชีพอยู่แล้ว จึงเริ่มปรับเปลี่ยนพื้นที่ไร่ข้าวโพดดั้งเดิมพร้อมทั้งนำต้นพันธุ์พุทราพันธุ์แหลมทองมาปลูกในพื้นที่ ห้า ไร่ ปลูกเป็นแถวเว้นระยะ หกคูณหก ได้ทั้งหมดจำนวน สองร้อย ต้น เริ่มปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทุนครั้งแรกประมาณ สามหมื่น บาทมันดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ย ผ่านมา สาม ปีเริ่มให้ผลผลิต สามารถเก็บจำหน่ายและสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว นายวิศรุตบอกว่าพุทรานั้นเป็นพืชที่ดูแลง่าย สามารถเจริญเติบโตได้ดี จึงไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีควบคุม ทำให้สวนพุทราของตนถือเป็นสวนแห่งแรก และแห่งเดียวในเขตอำเภอวังโป่งที่ปลอดสารเคมีตกค้าง ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้เลยว่าสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยและที่สำคัญยังมีรสชาติที่หวานกรอบอร่อย จำหน่ายในราคาเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท โดยในแต่ละปีจะสามารถเก็บพุทราขายได้ประมาณ สาม เดือน ผลผลิตเฉลี่ยเดือนละ สอง ตัน ขายได้ตันละ สองหมื่น บาท หรือสร้างรายได้ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน คิดเป็นรายได้ต่อปีนับแสนบาท ทั้งนี้ผู้ที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมสวนหรือมาเลือกซื้อหาพุทรารับประทาน สามารถมาได้ที่สวนพุทราพันธุ์แหลมทอง เลขที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ สิบสาม บ้านสะพานสอง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือท่านใดที่แวะไปมาแถวถนนสายวังโป่งวังหิน ก็สามารถแวะซื้อทานสดๆได้ถึงหน้าบ้าน ในราคาถุงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ปกติก็ทำสวนอยู่ที่สุโขทัยอยู่แล้วเป็นอาชีพหลักตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
อืม
ผมก็ได้มีภรรยาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มาต่อยอด แล้วก็ทำเกษตร ที่ที่ วังโป่งเพชรบูรณ์เนี่ยครับ
อือฮึ
เพราะว่าได้เอาพันธุ์มาจากนู่นแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่มีตลาดรองรับนะครับ เพราะว่าผมอาศัยชาวบ้านไม่รู้จักกินเพราะเป็นพุทราพันธุ์ใหม่ที่ชาวบ้านยังไม่รู้จักกินกันครับ
ใช่
อืม
เออยังไม่เข้าใจว่าเออกินรสชาติเป็นยังไงหวานไหมอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยได้ไปทำบุญ
อืม
ทำบุญตามวัดมีงานอะไรก็เอาไปเป็นโรงทานครับ
อืม
ชาวบ้านก็เลยได้ชิมกันแล้วก็นี่ก็มีตลาด
พี่ชิด
พอกินกันเยอะครับ ตลาดก็รู้จักพุทราพันธุ์นี้มากขึ้น
อืมก็เลยเป็นการขยาย
ครับให้ชาวบ้านแบบ
กลุ่มผู้รับประทานด้วยลูกค้าด้วย
ใช่ ครับ
แล้วปกติพุทรานี่ปลูกกี่ปีถึงจะได้
มันต้องแบบว่าอาศัยที่นี่มันเป็นที่ใหม่เราไม่รู้จักดินว่าที่นี่แบบเป็นดินยังไงมันต่างจากที่สุโขทัยไหมแล้วก็
ดินเป็นยังไง
มีการศึกษาหาข้อมูล ไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันที่มันเป็นดินลูกรังมั่ง
อืม
ดินแบบอะไรมั่งแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับแล้วนี้ผมก็ปลูกมาประมาณ
อืม
เจ็ดปีหกถึงเจ็ดปีแล้วครับ
อ๋อหกเจ็ดปีแล้ว
ครับ
แล้ว พอปลูกปุ๊บนี่กี่ปีถึงจะได้เก็บได้หกเจ็ดปีเลยเลย
ก็อยู่ในเกณฑ์สามปีครับถึง
สามปีเก็บผลผลิตได้
ครับ ใช่
อืม
ก็คือปีที่สอง
ปีที่สามเก็บผลผลิตได้เลยแต่จะมากหรือน้อยก็อยู่กับดินกับน้ำใช่ไหมในพื้นที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่นะคะ
ครับ ห้าไร่ครับพื้นที่
ห้าไร่ปลูกพุทราไปทั้งหมด
ประมาณสองร้อยต้นครับ
สองร้อยต้นโดยมีระยะห่าง
หกคูณหกครับ
หกคูณหก ต้น สองร้อยต้นนี้ผลผลิต ทั้งหมดเท่าไหร่คะต่อปี
ก็ ต่อปีนี่ก็ตกประมาณสี่ถึงห้าตันครับ
สี่ถึงห้าตันโดยมีตลาดรองรับซึ่งขยายผลมาแล้ว
ครับบริโภค
ตันละเท่าไหร่คะที่ขาย
ผมขายส่งอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทครับ
ต่อกิโล
ใช่ครับ
อืมขายส่งยี่สิบบาทขายปลีกยี่สิบห้าบาท
ครับ ครับเฉพาะในกลุ่ม
ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็ลดลงไปอีก
ใช่ครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็ ตกอยู่ประมาณสี่ตันแล้วครับ
สี่ตัน
ครับ
อืม เออแล้วพุทรานี่ผลผลิตนี้เก็บได้ตลอดปีไหมคะหรือว่ามีช่วงเดือน
อ๋อไอ้นี้เป็นแค่ระยะประมาณหนึ่งถึงสองเดือนครับ
ช่วงเดือนอะไรคะ
ประมาณกลางเดือนธันวาถึงเออสิ้นสุดแบบก็ประมาณกลางเดือนกุมภาประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณสามเดือน
ครับประมาณสองเดือนครึ่งอะไร
สองเดือน
ประมาณนี้เว้นระยะเก็บนี่ก็
ก่อน
เราจะอาศัยเก็บ ถ้ามีลูกจ้างเราก็เก็บแบบว่า ยกสวนไปเลยสามวันเก็บทีนึงครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเรา
เก็บเอง
เก็บเองเราก็จะเก็บเป็นเป็นแถวไป
อืม
สามวันนี้เข้าสี่แถวนี้แล้วก็อีกสามวันแล้วก็วนไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าผลผลิตอะคือสามวันเก็บได้หนึ่งครั้ง
ๆใช่ครับ
แล้วพื้นที่ที่เนี่ยก่อนที่จะมาปลูกพุทราคะปลูกอะไรมาก่อนคะ
ปลูกข้าวโพดครับเมื่อก่อน
ข้าวโพดแต่ว่าผลผลิตไม่ได้เป็นไปตามเป้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับแล้วก็เราก็ต่อยอดโดยการเอาพืชที่บ้านเกิดเรามาพัฒนาอีกที
อืมแล้วคิดว่าคุ้มค่าไหมคะ
ก็พอ อยู่ได้ในไปเรื่อยๆครับ
อืมดีกว่าปลูกข้าวโพดไหมคะ
ครับก็ดีกว่าครับ
เริ่มครั้งแรกเลยที่มาปลูกนี่ลงทุนเท่าไหร่คะพุทรา
ก็ผมลงทุนแค่ การแบบเอาพันธุ์มาก็ไม่ไม่เยอะครับเพราะว่าอาชีพเดิมผมอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ต้นต้นพันธุ์มันเท่าไหร่คะ
ต้นพันธุ์มันต้นละ ที่ผมเอามานี่ต้นละร้อยกว่าบาทครับ
ต้นละร้อย
ครับ
สองร้อยต้นก็ลงทุนแค่นั้นแล้วก็น้ำก็ให้อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
ในช่วงแรกๆนี่ให้น้ำเยอะไหมคะตอนปลูกใหม่
ธรรมชาติครับฝนธรรมชาติ
ๆแล้ว
ให้น้ำคือเฉพาะ ให้ลูกอย่างเดียวครับตอนมีผล
แล้ว แล้วพวกแมลงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะต้องห่วงไหม
เอ่อเขตเพชรบูรณ์นี่เป็นอากาศหนาวก็เราก็ต้องป้องกันพวกเชื้อรา
เชื้อราอืม
เยอะหน่อยครับแต่แมลงนี่ส่วนน้อยครับเพราะว่าเป็นที่โล่ง
อืม
ทุนปลูกในครั้งแรกก็อยู่ในเกณฑ์
ค่ะ
ประมาณสักสามหมื่นนะครับสามถึงสี่หมื่น
สามสี่หมื่นอ๋อก็คือลงทุนครั้งแรกเลยสามสี่หมื่น
ครับ ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็คือดูแล
ครับ
อ่าแล้วก็สามปีก็เก็บผลผลิตได้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้
ครับ
คืนทุนหรือยังคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ผมก็ได้ คือเออคืนทุนแล้วครับ ครับก็
อืม
เริ่มที่จะแบบมั่นคงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ที่นี่เออตลาดที่นี่นะครับ
เป็นไปได้
เออแบบ รองรับเยอะครับเพราะว่าต้องการเยอะผลผลิตไม่เพียงพอต่อการบริโภคของ
อืม
เออคนในชุมชนบ้านเรา
ทางด้านเกษตรอำเภอนี้มีแนวทางการส่งเสริมยังไงบ้างฮะ
ก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสนะคะที่เกษตรกรจะเอ่อ
เนาะเว้นหลายวันแล้วนะ
ไม้ผลชนิดเนี้ยค่ะแทนที่จะ
ผม นั่นห้าได้
ไปทำไร่ข้าวโพดหรือว่าพืชไร่อะไรที่มันอายุสั้นเนี่ยค่ะปีต่อปีก็
ยี่สิบไร่เก็บไม่ทัน แค่ห้าไร่นี่ยังเก็บไม่ทันเลยนะ
ควรจะส่งเสริมเป็นไม้ผลทานได้
สุกไว
ซึ่งอายุการเก็บเกี่ยวก็จะยาวนานนะคะ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอด หลายปีเนี่ยค่ะ
ครับ ทางด้านเกษตรก็จะมีการแนะนำให้ใช้ยังไงฮะใช้พวกปุ๋ยอะไรยังไงฮะ
ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอวังโป่งครับก็ จะมาแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้ชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชนะครับ อย่างเช่น สารเคมีที่กำจัดศัตรูพืชพวก แมลงวันทองเนี่ยเราอาจจะใช้บิวเวอเรียแทนทดแทนได้นะครับ